เทพพระราหูจะยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 10 กันยายน 2563 เวลาประมาณ 02:51 น.นะคะ ย่อมจะส่งผลร้ายผลดีกับทุกราศีแตกต่างกันไปค่ะ เทพราหูเป็นเทพผู้ทรงพลังในการพลิกผันและเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตครั้งยิ่งใหญ่ ก่อนอื่น มาทำความเข้าใจอุปนิสัยใจคอทั้งด้านบวกและด้านลบของพระราหูก่อนนะคะ เพื่อจะได้เตรียม ตัวรับมือกับการมาครั้งนี้ค่ะ เทพราหูถือกำเนิดเกิดจากพระศิวะนำเอาหัวผีขโมด 12 หัวมาบดเป็นผงค่ะ ห่อด้วยผ้าแก้วสีดำหรือทองสำริด ประพรมด้วยน้ำอมฤตบังเกิดเทวราชผู้มีฤทธิ์ มีหน้าตาที่ดุดันคล้ายยักษ์ มีหางคล้ายงู เป็นเทพเจ้าแห่งความโลภ ความโกรธ ความลุ่มหลงมัวเมา อยากได้ อยากใคร่ อยากมี อยากเป็น ปรัชญาโหราศาสตร์กล่าวไว้ว่า มัวเมาให้ทายราหู คุณสมบัติด้านบวก เป็นผู้ที่มีความฉลาดปราดเปรียวคล่องแคล่วว่องไว มีปฏิภาณไหวพริบ เป็นเลิศในการตรวจสอบจับผิดค่ะ เก่งในการมองการไกลหรือคาดการล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ จริงจัง ชอบการท้าทาย รักพวกพ้องค่ะ คุณสมบัติด้านลบ บ้ายอ หูเบา เชื่อคนง่าย โมโหร้าย และชอบอบายมุขค่ะ เทพพระราหูกับชาวราศีพฤษภค่ะ วันที่ 10 กันยายน 2563 เวลา 02:51 น.นะคะ เทพพระราหูจะยกเข้าสู่ราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดลัคนาราศีพฤษภค่ะ เป็นจังหวะที่เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ 18 ปี เรียกได้ว่าจุดเปลี่ยนแปลงเพื่อชีวิตที่ดีกว่าเมื่อมาถูกที่ถูกเวลาค่ะ ตามโฉลกโครงกรบรมครูท่านกล่าวไว้ว่า อสุรินถึงลัคนาในบาปพระเคราะห์จรไปมาต้องทับกัน อีกทั้งพระจันทร์มาทับลักทายว่าตัดชีวาถึงอาสัน ยังไงก็ต้องจบ เพราะเทพราหูถึงลัคนาชาวราศีพฤษภค่ะ นับว่าเป็นจุดตาย จุดจบจากชีวิตเดิมๆ แล้วเริ่มอะไรใหม่ๆ เพื่อชีวิตที่ไฉไลกว่าเดิมค่ะ ให้ชาวราศีพฤษภนะคะ เตรียมตัววางแผนรับมือ รู้ทันดาวก้าวทันดวงค่ะ รู้ก่อนวางแผนก่อน ปลอดภัยมีชัยไปกว่าครึ่งนะคะ เทพราหูเป็นเทพเจ้าแห่งความลุ่มหลงมัวเมา เมื่อถึงลัคนาชาวราศีพฤษภ สิ่งที่ชาวราศีพฤษภต้องระมัดระวังคือ อย่าระโมบโลภมาก อย่าประพฤติผิดศีลธรรม และอย่าหูเบา ให้เลือกคบคนค่ะ ห่างไกลจากสีเทาๆเข้าไว้นะคะ ครองสติตั้งมั่น อย่ารุ่มหลงมัวเมาคราวโรกีค่ะ รู้เช่นนี้แล้ว ชาวราศีพฤษภต้องระวังตัวนะคะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขค่ะ ปลอดภัยสบายใจหายห่วง ตลอดระยะเวลาที่พระราหูทับลัคนาเกิดค่ะ เทพราหูเป็นเจ้าเรือนภพกรรมะหรือการงานของชาวราศีพฤษภค่ะ เมื่อโคจรทับลัคนาชาวราศีพฤษภ ในรอบ 18 นี้นะคะ 18 ปีนี้นับว่าเป็นจุดเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า เปลี่ยนแปลงในที่อยู่และที่ทำกิน สิ่งสำคัญในการที่จะพระราหูโคจรทับลัคนาเกิดของชาวราศีพฤษภนี้ พระราหูจะต้องไม่จรเป็นกาลีนะคะ นั่นคือจุดเปลี่ยนที่ดีกว่าเป็นแน่แท้ค่ะ แม้จะมีเรื่องวุ่นวายใจ ร้อนกายร้อนใจ นอนไม่หลับกระสับกระส่าย แนะนำนะคะ ช่วงที่พระราหูถึงลัคนาเกิดของชาวราศีพฤษภคือ ให้เปลี่ยนที่อยู่ เปลี่ยนที่นอน เดินทางไกล ข้ามน้ำข้ามทะเล นะคะ แล้วก็เพื่อจะเป็นการกระตุ้น ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงาน เพื่อความยิ่งใหญ่ค่ะ และจงจำไว้นะคะ การเปลี่ยนแปลงเพื่อสิ่งที่ดีกว่า ต้องถูกที่ถูกเวลาค่ะ นับว่าตั้งแต่วันที่ 6 ธันวาคม 2563 เป็นต้นไป ดาวศุภะคือความสำเร็จของชาวราศีพฤษภจะโคจรเป็นเกษตรในรอบ 30 ปี ฟ้าเปิดทางแล้วจ้า เป็นเวลาเหมาะแก่การเปลี่ยนแปลง ดังโฉลกโครงกรอนครูโหรกล่าวไว้ว่า สุรินทร์มาดแม้นกุมรัก เมษพฤษภักตามจักเลิศแล้ว เป็นเลิศประเสริฐกว่าคนทั้งปวง ชีวิตจะพลิกผัน โชติช่วงเรื่องงานที่สุดในรอบ 18 ปีค่ะ การเสริมดวงให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแบบโชติช่วงของชาวราศีพฤษภนะคะ ถ้า ช่วงวันที่ดาวพระราหูยกย้ายราศี ใกล้วัดใกล้บ้านไหน ใกล้วัดไหนนะคะ ให้ไปร่วมพิธีเจริญมนต์ นพเคราะห์นะคะโดยการสวดบทพระปริตรนะคะกับที่วัดนะคะเสริมดวงและอธิษฐานขอพรรับท่าน เรื่องงาน ให้ได้งานที่มาด้วยเหตุแห่งบุญนะคะหรือ ก็ถ้าไม่สะดวกก็สวด บทพระคาถานารายณ์พลิกแผ่นดิน คะพุทธปันทูธรรมวะคะวันละ12จบตลอดระยะเวลา18เดือนนะคะตั้งแต่เทพราหูถึงลัคนาเกิดของชาวราศีพฤษภค่ะบทนารายณ์พลิกแผ่นดินนี้นะคะสามารถใช้เสกน้ำมนต์ แก้คุณไสยแก้ดวงตกขับภูตผีปีศาจได้ดีนักแลค่ะแล้วก็ทุกครั้งที่ทำบุญนะคะก็อย่าลืมอุทิศบุญให้เทพพระราหูค่ะ ดวงชะตาคุณจะพลิกจากร้ายกลายดีจากว่างงานจะมีงานจากลูกจ้างจะได้บรรจุเขาเรียกว่าไพร่ได้เป็นพญายาจกกลายเป็นเศรษฐีเพราะเทพพระราหูคือเทพเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงและเวลานี้เป็นเวลาการเปลี่ยนแปลงที่ดีของชาวราศีพฤษภแล้วค่ะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในครั้งนี้ของชาวราศีพฤษภว่าจะรุ่งโรจน์โชติช่วงมากน้อยขนาดไหนนะคะก็ต้องขึ้นอยู่ที่พื้นชะตาเดิมว่ามีดาวอะไรดาวดีดาวร้ายอะไรตั้งรับการมาถึงของเทพพระราหูในคราวนี้หรือไม่นะคะถ้าอยากจะดูให้ลึกแบบเจาะลึกถึงกันก็สามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวได้ที่ Line ID นาคิน9124 NAKIN 9124 หรือที่เบอร์โทรศัพท์นะคะ 0649649551 ค่ะ อาจารย์มณีอย่างหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าข้อมูลคำทำนายที่ให้เนี้ยจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนำไปใช้เป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิต หากเห็นว่า ข้อมูลและคำทำนายนี้มีประโยชน์ ช่วยกดไลค์กดแชร์ เผื่อแผ่แด่คนที่คุณรักและเป็นกำลังใจให้อาจารย์มณีด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมและรับฟังค่ะ